ณที่นี้มีชื่อเทศบาลสองแสงเรืองรองสง่างามนามกันลือ
โรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง สังกัดเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง ถนนบ้านสวนกล้วย ตำบลบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีเนื้อที่กว่า แปด ไร่ เอกลักษณ์ของโรงเรียน คิดสร้างสรรค์ จรรยางาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำปัญญา คำขวัญประจำโรงเรียน คิดสร้างสรรค์ ขยันเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมา อาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมชัย ทิติพงษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิรัญพัฒน์ นันทินะบัณฑิต บุคลากรโรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง ประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบห้า ท่าน พนักงานจ้างตามภารกิจ หนึ่ง ท่าน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง ท่าน รวม สิบเจ็ด ท่าน นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง มีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ระดับชั้นอนุบาล หกสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบแปด คน โรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง ได้ดำเนินการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด Fun Find Focus Fun ค้นหาความชอบ ความถนัด และความสนใจ ผ่านกิจกรรมที่มีความสุขและสนุกสนาน
ชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นสมบัติของเราทั้งพ้องร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไม่เป็นรอง
Find ค้นหาความชอบ ความถนัด และความสนใจ ผ่านการทำกิจกรรม
ณที่นี้มีชื่อเทศบาล
โฟกัส ค้นหาและเจาะลึกความชอบ ความถนัด และความสนใจ ผ่านกิจกรรม ส่งเสริมความเป็นเลิศ บูรณาการกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้
Hello everybody, my name is Wisalut Saejiu. I like to learn English because I want to travel around the world. The teacher teaches English funny and interesting. I would like to invite everyone to study English together at เทศบาลสองวัดบ้านโป่ง School. See you soon.
大家好，我叫班比亚钱น้อย我中文名字叫林立明。我喜欢汉语课，因为我未来想当老师。现在社会条件越来越好了，学习中文的人也越来越多了，所以我们学校的中文课是为了面向的东南亚，也为了让学生能学习中国文化。